สวัสดี แฟนเพจอาจารย์ไอติมเรือนนาคาทุกท่านนะฮะในค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ค่อนข้างมีความพิเศษนะฮะตรงที่อาจารย์ไอติมพาทุกท่านมาอยู่ในสถานที่จริง นะฮะมาสัมผัสถึงบารมีขององค์พญานาคราช ด้านหลังนี้นะฮะเป็นองค์พญานาคราชที่อาจารย์ไอติมมีโอกาสได้สร้าง มีโอกาสได้ สร้างไว้ในเมื่อประมาณ2 ปีที่ผ่านมานะฮะกับลานหินในวัดบ้านแก่งทุ่งตรงนี้ ซึ่งลานหินตรงนี้นะฮะคุณผู้ชม มันจะมีความเกี่ยวเนื่องมีความสัมพันธ์กันกับในยุคโบราณ หรือมีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวเนื่องกับพญานาค นะฮะพญานาคเดี๋ยวทุกคนหาฝากกดแชร์ให้กับอาจารย์ไอติมด้วยนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาขอโชคขอทรัพย์ ขอบารมีขององค์พญานาคราชกันแบบในค่ำคืนนี้ถือว่าเป็นค่ำคืนที่พิเศษมากๆเพราะว่าตรงกับวันที่ 26 นะฮะอีกไม่กี่วันเราก็ จะได้รับข่าวดีหรือได้มีโอกาสได้ลุ้นโชคลาภกันแล้ว เดี๋ยวรอกันสักแป๊บหนึ่งนะฮะทุกคนค่ะเสียงชัดเจนไหม นะฮะเมื่อสักครู่ขอเบิก ใช้สถานที่ตรงนี้ในการที่จะไลฟ์สดให้ทุกท่านได้ดูแล้วก็มาลุ้นตัวเลขกันว่ารัฐบาลไทยงวดนี้เนี่ย อาจจะเป็นสถานที่ตรงนี้ก็ได้นะคะที่ท่านจะให้เรานะคะ อาจจะเป็นสถานที่ตรงนี้ที่ท่านจะให้เรานะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูหนึ่งจุดที่อยากจะให้ทุกคนเห็นนะคะ ตรงนี้คืออาจจะมีการก่อสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้น้ำเนี่ยไม่ได้แบบระบายออก ซึ่งจริงๆในลานหินตรงนี้อุกขนลุกมากเลย ตรงนี้เนี่ย จะเป็นบ่อน้ำที่ผุดขึ้นมาจากบ่อหินทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนมาดูแล้วก็มาขอ อนุญาตเพราะว่า เมื่อช่วงประมาณออกพรรษาที่ผ่านมานะฮะคุณแม่ได้เห็นดวงไฟที่ผุดขึ้นมาจากบ่อตรงนี้ นะฮะได้เห็นดวงไฟดวงแก้ว ที่ผุดขึ้นมาอันนี้คือไม่ใช่นิมิตไม่ได้มีการฝันนะฮะแต่ว่าเห็นด้วยตาจริงๆ นะเห็นด้วยตาจริงๆตรงนี้เนี่ยเป็นบ่อทุกคนขา นะคะอันนี้จะเป็นบ่อที่ มีความลึกท่วมหัวเด็กเลยนะคะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่ารูเล็กๆนะฮะเป็นรูเล็กๆนะฮะขออนุญาตสัมผัสเพราะอาจารย์ไอติมมีความศรัทธาและมีความเชื่อว่าตรงนี้จะเป็นทางเข้าออกขององค์พญานาคราชและน้ำที่อยู่ในนี้จะเป็นน้ำมนต์ทุกคนค่ะนะฮะทุกคนตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันนะฮะ สาธุสาธุสาธุข้าพเจ้านายสุรัตน์บุญธรรมและแฟนเพจอาจารย์ไอติมเรือนนาคาวันนี้ขออนุญาตเปิดโชคเปิดทรัพย์ขององค์พญานาคราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาทั้งหลายที่สถิตอยู่ในวัดแห่งนี้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าบ้านเจ้าเรือน นะฮะผู้ที่ทรงสถิตอยู่และขุมทรัพย์ขององค์พญานาคราชที่อยู่ในสถานที่ตรงนี้วันนี้ข้าพเจ้าลูกหลานทั้งหลายมีความศรัทธามีความรักมีความเชื่อต่อองค์พญานาคราชมีความซื่อสัตย์มีความรักในพระพุทธศาสนาวันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขออนุญาตเบิกทรัพย์บารมีขององค์พญานาคราชในสถานที่แห่งนี้ผ่านเลขธูปที่จะจุดต่อไปนี้กับการขอเลขรัฐบาลไทย ขอบุญบารมีขององค์พญานาคราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในวัด และสถานที่ตรงนี้ ขอเมตตาให้เลขธูปที่ลูกหลานทั้งหลายจะนำไปเสี่ยงโชคลุ้นโชคจากรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2566 นี้ ขอให้เป็นข่าวดี ขอให้เป็นโภคทรัพย์หลั่งไหลเข้ามาในกระเป๋าของลูกหลานทั้งหลายมีเงินในบัญชี ในการที่จะไปต่อเบอร์ต่อบุญ ต่อบารมีสร้างบุญสร้างบารมีในวัดวาอารามที่ลูกนั้นมีโอกาสได้ไปทำบุญ แล้วก็ให้หล่อเลี้ยงครอบครัวของข้าพเจ้าเองให้ได้มีความสุขและนำพา ครอบครัวไปทำบุญตามวัดต่างๆ ตามสถานที่ต่างๆ ที่บารมีขององค์พญานาคราชปกปักรักษาอยู่ ขอบุญบารมีขององค์พญานาคราชโปรดเมตตา ผ่านเลขธูปนี้สาธุสาธุสาธุค่ะ ทุกคนค่ะลองดูด้านบนก่อน นะทุกคนคอมเมนต์มาว่า ขอรวย โชคดี ขอให้ความโชคดีเป็นของทุกคน นะคะเดี๋ยวอาจารย์ไอติมพาทุกท่านมาจุดธูปก่อนนะคะ เพราะว่ามีโอกาสได้ไหว้กันที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตจุดเลยนะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ขออนุญาต องค์พญานาคราชเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เสียงแหบมากเลยอะนะคะ เมื่อสักครู่นี้ขอบารมีขององค์พญานาคราชในบ่อน้ำไปที่เรียบร้อย ทุกคนมีความรู้สึกว่า เลขธูปนี้ปู่ย่าท่านจะให้โชคนะฮะขออนุญาตจุดเลย นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน สาธุสาธุสาธุบารมีขององค์พญานาคราชปู่ศรีสุโธนาคราชผู้เป็นใหญ่ แม่ยะศรีปทุมมานาคี ผู้เป็นใหญ่ ในพรหมประกายโลก ลูกได้มีโอกาสนะฮะได้อัญเชิญกายของท่านมาประดิษฐานไว้ในวัดบ้านแก่งทุ่งตรงนี้ ซึ่งมีความเชื่อว่าท่านเป็นนาคราชผู้เป็นใหญ่ และเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตา และเต็มเปี่ยมและล้นเหลือไปด้วยโภคทรัพย์ทั้งปวง สมบัติขององค์พญานาคราชที่อยู่ในทิศใด อยู่ในน้ำอยู่ในหิน อยู่ในดิน อยู่ในทราย อยู่ในอากาศ ขอให้หลั่งไหลมาสู่ลูกหลานผู้มีความศรัทธาต่อบารมีขององค์พญานาคราช ในงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม ปี 2566 นี้ ขอลูกหลานได้นำเลขธูปนี้นำไปเสี่ยงโชคและเกิดเป็นทรัพย์ เกิดเป็นโชคลาภ ขอให้ปลดหนี้ปลดสินกันผ่านเลขธูปนี้ ขอให้ปลดหนี้ปลดสินกันผ่านเลขธูปนี้ ขอให้มีเงินเก็บผ่านเลขธูปนี้ ขอให้มีข่าวดีผ่านเลขธูปนี้ เดี๋ยวเราจะใช้เวลากันสักครู่เดียวนะคะ ทุกคนค่ะอ่ะเดี๋ยวตัดมาที่อาจารย์ไอติมสักครู่หนึ่งนะคะฝากประชาสัมพันธ์กันเพราะว่า เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ มีโอกาสได้ไปไลฟ์สดให้ดูกันแล้วสำหรับเลขสำหรับสถานที่ที่ จะจัดสร้างองค์พญานาคราชอีกหนึ่งสถานที่ที่ให้ทุกคนแวะเวียนเข้าไปรวมไปถึงสถานที่ในการปฏิบัติธรรม นะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่า บุญเนี้ยถือว่าเป็น มีความปิติมากๆนะคะ มีความปิติมากๆ ตอนนี้วัดมีเราอยู่สองคนนะ ตอนนี้แล้วก็
ขนลุกไม่หยุดเลย
ใช่คือเอาง่ายๆทุกคนมาดูตรงนี้ก่อน ด้วยความรักและศรัทธาต่อบารมีขององค์พญานาคราช เอาตรงๆนะทุกคนค่ะ มากลางวันก็ขนลุก มากลางวันก็ขนลุก และยิ่งมากลางคืนคุณผู้ชมค่ะ มีความรู้สึกคือด้วยความที่ขนลุกคือด้วยความที่อาจารย์ไอติมเองเนี่ยมีความศรัทธาต่อองค์พญานาคราชอยู่แล้วแต่ด้วยความที่เป็นงูเชื่อไหมฮะด้วยความที่เป็นนาคด้วยความที่เป็นงู ลูกหลานพญานาคราชเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะกลัวงูกันอยู่แล้วนะคะแต่คือด้วยความที่เรารักในบารมีของท่าน ใครที่อยากจะจับทรัพย์องค์พญานาคราชให้ได้เยอะที่สุด คุณคนนั้นต้องตั้งมั่นด้วยศีลคุณคนนั้นต้องหมั่นสวดมนต์ อันนี้สัมผัสมาด้วยตัวเองแล้วว่าคือเมื่อเราสวดมนต์เมื่อเรามีความสัตย์ซื่อต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาจจะไม่ได้แบบถี่ถ้วนเหมือนผู้ที่ละทางโลกไปแล้วก็ได้นะฮะแต่ว่าคือเราก็อาจจะสวดหรือปฏิบัติบางช่วงบางตอนแต่ต้องปฏิบัติ แล้ว ท่านองค์พญานาคราชเนี่ยท่านจะรับรู้เองว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันถูกต้องแล้วท่านจะเปิดทางให้กับเราในเวลาที่เหมาะสมแต่ท่านไม่เคยมาสายสำหรับชีวิตเรานะฮะต้องบอกก่อนนะฮะเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณชีวิตคุณสะดุดคุณติดขัดเมื่อใดที่คุณรู้สึกว่าคุณเจอปัญหาน้อยใหญ่ต่างๆแล้วคุณรู้สึกว่ามันหาทางออกไม่เจอ ในฐานะที่คุณเป็นลูกเป็นหลานขององค์พญานาคราชแล้วคุณสวดมนต์อยู่เป็นประจำคุณนึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณนึกถึงบารมีขององค์พญานาคราชท่านจะหาทางออกให้คุณโดยที่คุณนั้นไม่ต้องดิ้นตายอีกต่อไปอันนี้คือพูดด้วยสัจจะและพูดด้วยข้อเท็จจริงเลยว่า มันผ่านพ้นมาได้ตรงนี้จริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันตัวเลขจะได้เป็นเลขอะไร 3,000 คนดูโอ้โหตื่นเต้นมากๆ 3,000 คนดูเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะ ขออนุญาตซูมใกล้ๆนะคะ ป้าทีโท
<laughs> สมอง
ป้าทีโทพี่น้องป้องปาย
ทำไม
โอเค ทุกคนใครเห็นเป็นเลขอะไรกล้องอาจจะไม่นิ่งสักนิดนึงนะคะ กล้องอาจจะไม่นิ่งทุกคนค่ะ เดี๋ยวขอยัดหุบตรงนี้สักนิดหนึ่ง โอ้ลมแรงมากเลย คืนนี้เป็นคืนเดือนแบบ เดือนหงายด้วย
เอามือออก
โอเคอ่ะโอเค ได้ยัง
โอเค
เดี๋ยวจะส่องดู มันตรงกับเลขดังอีกแล้วอ่ะกุ้ง ไม่รู้นะว่าซื้อทันหรือเปล่าเราไม่รู้นะ ไม่รู้นะแต่ว่าคือ อธิบายแบบนี้คุณผู้ชมคะ
เด็กภายนอก
อธิบายแบบนี้ เลขธูปของอาจารย์ไอติมจะมีอยู่2ธูปนะฮะในทุกๆงวดเนี่ยจะมีอยู่2ธูป นะฮะ ในทุกๆงวดเนี่ยก็จะมีธูปคำชะโนด มาสมทบด้วย นะคะแล้วก็จุดธูปที่เรือนนาคาแต่ด้วยความที่ว่า ในงวดเนี้ยวันที่30เนี่ยที่จะถึงเนี้ย อาจารย์ไอติมได้ มีความอยากที่จะไปในสถานที่ขององค์พญานาคราชค่อนข้างเยอะนะสถานที่แรกที่ไปกันล่าสุดเลยที่ไปกราบไหว้องค์ปู่นิลการและไปตั้งจิตภาวนาว่าขอธูปเนี้ยไปแบ่งปันเลขรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่30อาจารย์ไอติมเองก็เลยไม่ได้จุดที่เรือนนาคาแต่ไปจุดปู่นิลการนาคราชที่วัดถ้ำคีรีธรรมกับเจกุ้งพารวยได้781ก็เลยมีความรู้สึกว่า ในจิตใต้สำนึกของตัวเองก็คือ ความชอบคือชอบ7อยู่แล้วนะคะชอบ7อยู่แล้วในงวดส่งท้ายปี ก็เลยในใบแนวทางเนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้เจกุ้งซูมให้ดูก่อน นะคะอ่ะนี่ อันนี้คือจากองค์ปู่นิลการนาคราชเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ องค์ปู่นิลการนาคราชชัดเจนนะฮะเพราะฉะนั้นคือใบแนวทางที่หลายๆช่องทางเข้าไปโปรโมทกันเข้าไปแบบเผยแพร่กันก็คือจะเป็นใบนี้
ชัด
เป็นใบนี้เลย เป็นใบนี้นะคะทุกคนค่ะ เห็นไหมคะ
จับนิ่งๆ
โอเค
โอเค
ได้ไหมคะ นี่นะคะก็จะเป็น70 71 73ตัวเลขที่ฟันหนักๆเลยก็คือ78ที่เป็นตัววัดดวง มันอาจจะไม่ตรงกับตัวเลขทูปที่มาไหว้ปู่ไหว้ย่าตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นคือเดี๋ยวเรามาดูเป็นพร้อมๆกันนะคะว่าได้เลขอะไรนะคะเพราะเลขไม่ครบหมดละชัดเจนละ ทุกคน สาธุบารมีขององค์พญานาคราช 3,700 คนดูใครที่ชอบเลขธูปขององค์พญานาคราชในลานหินตรงนี้ นะฮะลานองค์พญานาคราชตรงนี้540ขอบุญบารมีขององค์พญานาคราชดลจิตดลใจให้เขาซื้อเลขนี้และซื้อได้และซื้อได้เยอะซื้อได้เต็มอย่าได้มีเลขอั้น นะคะ ซื้อได้เยอะซื้อได้เต็มแล้วก็อย่าได้มีเลขอั้น ส่วนบารมีขององค์พญานาคราชนะฮะปู่นิลการนาคราชวัดถ้ำคีรีธรรมจังหวัดกาญจนบุรีขอบุญบารมีขององค์พญานาคราชนะฮะปู่นิลการเมตตาผู้ที่เป็นสายเลือดสายยานขององค์พญานาคราชทุกพระองค์ทุกตระกูลที่เป็นพี่น้องกันผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วย ความเมตตานะและพวกทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งปวงขอให้เลขธูปนี้ขอให้มา3ตัวบน ขอให้เลขธูปขององค์พญานาคราชปู่ศรีสุโธนาคราชลานหินวัดบ้านแก่งทุ่งตรงนี้540ขอให้มา2ตัวล่าง4554แล้วพี่น้องเด้อ4554 40งามอยู่นี่ล่ะ
40สวย
ทุกคนขาใครได้เห็นแล้ว ทุกคนช่วยกันแบบนี้นิดนึงนะฮะคอมเมนต์ว่าโชคดีมาให้อาจารย์ไอติมหน่อย ระมัดระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะฮะทุกคนขาย้ำกันอีกรอบหนึ่งและย้ำกันหลาย ๆ รอบเลยว่า ระมัดระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะฮะ ระมัดระวังมิจฉาชีพกันด้วย
ขยันตอบคอมเมนต์อีกว่ะ
เออนะคะอ่ะโอเค ทุกคนคอมเมนต์ว่าโชคดี คอมเมนต์ว่าสาธุ คอมเมนต์ว่ารวย คุณจะคอมเมนต์อะไรก็ได้ที่ขอให้เป็นในเชิง positive หรือเป็นในเชิงบวก ขอให้สิ่งที่คุณคอมเมนต์มาขอให้เป็นจริง สมปรารถนาต้อนรับปีใหม่นะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวจับกล้องให้สักนิดนึงนะฮะ ค่ำคืนนี้ท้ายสุดแล้ว ขอให้ทุกค่ำคืน ขอให้ทุกวันขอให้เป็นวันพระของคุณ นะฮะสิ่งสำคัญและสิ่งที่องค์พญานาคราชสื่อมา และอยากจะให้อาจารย์ไอติมพูดกับทุกคนก็คือการตั้งมั่นด้วยศีลนะแล้วก็หมั่นสวดมนต์ภาวนาบูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะและก็อะไรที่เราหลีกเลี่ยงได้ในเรื่องของความเกลียดชัง ในเรื่องของความอิจฉาริษยา ในเรื่องของการที่เราอยากจะไปแข่งแย่งชิงดีกับใคร หรืออยากจะเอาของใครมาเป็นของเราเอง หรืออยากได้ของของคนอื่น เพื่อที่จะเบียดเบียนชีวิตของคนอื่นเขา ตรงนี้เราควรหลีกเลี่ยงหรืองดไป และเราหันมาหาพระพุทธศาสนาด้วยจิตของเราอันบริสุทธิ์นะฮะและก็ความตั้งมั่นตั้งจิตตั้งใจจริง ๆ เพื่อเราจะสร้างบารมีตรงนี้เพื่อที่จะส่งไปยังองค์ พญานาคราช ปู่ศรีสุโธมนาคราช และองค์พญานาคราชทุกพระองค์ ขอให้ทุกคนโชคดีในวันที่ 30 ธันวาคมนี้อาจารย์ไอติมขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ